กรี๊ดลั่นต่ายชุติมาถูกขอแต่งงานแล้วแหวนเพชรเม็ดใหญ่มาก จากกรณีที่ต่ายชุติมาได้โพสต์รูปคู่กับต้นเสาสีส้มพร้อมกับได้ระบุข้อความว่า C is for ยืนโพสท่าสวยๆที่ลานจอดรถของห้างดังและยืนอยู่ข้างเสาสีส้มที่เขียนหมายเลข ซี สามสิบเอ็ด ซึ่งสีส้มก็ไปตรงกับสีพรรคก้าวไกลแถมยังมีหมายเลขสามหนึ่ง หลายคนก็ไม่พลาดมาไลค์มาคอมเมนต์เปิดปมว่าขอตั้งคำถามได้ไหมคือสงสัยคือเขาเลิกกับคุณพิธาไปแล้ว ทำไมยังวนเวียนในชีวิตเขาอีกคือตอนฟ้องร้องขึ้นศาลเป็นเรื่องใหญ่พอทางผู้ชายลงเล่นการเมือง ก็กลับมาคอยโปรโมทช่วยทัวร์อย่าลงเรานะคะสงสัยเฉยๆไม่ได้มีเจตนาจะแขวะ ล่าสุดต่ายชุติมาได้ออกมาเปิดใจสั้นๆในรายการแย่งซีนปิดประตูรักรีเทิร์นอย่างแน่นอน ซึ่งถูกถามคำถามว่าเรื่องหัวใจปกติดีมีคนเข้ามาจีบไหม โดยต่ายก็ได้เล่าว่าปกติจะเป็นคนไม่ค่อยมีใครจีบถ้าจะคลิกกันก็จะอยู่ที่ความโฟลว์ในการคุยด้วย อย่างสมมุติว่าเขาเป็นคนดีมากหล่อมากรวยมากแต่คุยแล้วไม่รู้จะคุยอะไรก็ไม่คุยนะมันต้องรู้สึกว่าถ้าเราอยากจะคุย อยากจะรู้จักเขามากขึ้นมันก็จะคุยไปเองมากกว่าเรื่องสเปคไม่เชิงว่ามีแต่ถ้าเจอแล้วชอบก็ใช่เลย เรื่อง plan การแต่งงานในอนาคตคือจริงๆก็มีคนขอแต่งงานแล้วนะแพรรี่รีบแซวขอดูแหวนหน่อยค่ะ ใช่ที่ใส่อยู่ไหมก็คือผู้ชายขอรอแต่งงานก็อะไรประมาณนั้นค่ะนานหรือยังก็ไม่นานประมาณปีที่แล้วค่ะคุกเข่าไหมก็คุกค่ะ แหวนที่ใส่อยู่นิ้วนางข้างขวาจริงๆมันผิดไซส์เลยมาใส่ข้างขวาแทน